คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟน ที่ไปรับที่บ้านแฟน มันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจะสัญญาหรือยัง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพบกับช่องหมอลำมักจ่มครับพี่น้องครับ เมื่อนี้เราแสดงอยู่ที่พระธาตุนาดูนนะครับพี่น้อง เมื่อนี้ค่าเก็บบัตรนี่คนก็ได้หลายพี่น้อง ได้เป็น หลายล้านเลยล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าคนมาร่วมงานหลายแฮงอันนี้แค่ส่วนหนึ่งของเวทีหมอลำนะครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ส่วนทางพระธาตุนาดูนก็หลาย
สถาบันกับแผ่นดินมาแต่ปู่แต่ย่า บ่ปา บ่ทิ้ง บ่ลืมบ่ไหล ให้มีกินสิ
เหตุการณ์บ่คาดคิดครับพี่น้อง โอ้ยเสียดายคน พี่น้องเมื่อในคนลังเมียบักหลายคน เคียงปั่นไฟเฮาเกิดมีปัญหานะครับ พี่น้อง บ่รู้ว่ามันช็อตหรือหยังดับบ่แม่นน้อยเที่ยนะครับ พี่น้องเบิ่งในคนลังเมียพี่น้อง คนมื้อนี้บัดแม่นเก็บเงินนี่ได้บ่แม่นน้อยๆล้านพี่น้องหลายล้านเลยล่ะเอา ได้หลายล้านเลยครับ แต่ว่าคนเดี๋ยวนี้ลังเมียบ่แม่นน้อยล่ะพี่น้อง จักแม่นเวรแม่นกรรมอิหยังของหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้ผมก็ซวยคักพี่น้องครับ ไปลำถืกเจ้าภาพปรับ10,000เพราะว่านักดนตรีมาช้า ขับรถมาฮอดหน้าพระธาตุนาดูนรถมอเตอร์ไซค์ขี่เหล้าครับขี่มาตำพี่น้อง มื้อนี้จะแม่นผมเสียเซลล์เสีย เว้าซื่อๆซะพี่น้องผมบ่มีกะจิตกะใจเลยมื้อนี้ มาลำวงหมอลำเพชรลำเพลิน เคียงปั่นไฟเฮาบัด ช็อต เทิงช็อตเทิงอิหยังล่ะพี่น้อง เที่ยวดับเที่ยวติดอยู่นี่อยู่ พี่น้องอันคนผู้มาฟังร้องฟังลำบ่แม่นน้อยเพิ่นกำลังเมียบ่แม่นน้อยพี่น้องเอ้ย อีแม่อีพ่อเอ้ยจะฟ้าวเมียเด้อแม่เด้อถ้าเบิ่งหมอลำซอยลูกซอยหลานซะก่อน
ไปยาวนะครับ
เดี๋ยวนี้กำลังถอยรถนะครับพี่น้องถอยรถเพื่อ ให้เครื่องปั่นเข้า แต่ว่าก็ยังเหลือพี่น้องอีกหลายคนพี่น้องที่ รอให้กำลังใจหมอลำเพชรลำเพลิน แต่ว่าก็หลายคนคือกันที่เมียพี่น้องเบิ่งเอาผมสิให้เบิ่งรถนั่นคนลังเมีย บ่พอละติ พอบ่มันยาวอีก โอ้ยพี่น้องมื้อนี้จักแม่นเป็นมื้อหยัง บ่มีกะจิตกะใจเด้พี่น้อง เจ้าภาพก็บ่เห็นใจหมอลำจักเม็ดพี่น้องผมไปลำมื้อนี้ ขอผมไปซอยผมก็ไปซอย แต่ว่าก็บ่เห็นใจผมจักเม็ดค่าใช้จ่ายทั้งเบิดผมโจกเองพี่น้องยอมรับอยู่ว่าทางหมอลำเรามันผิด หม้องว่านักดนตรีมาช้านี่ล่ะ ผู้ใดสิอยากให้เหตุมันเกิดแม่นบ่ล่ะพี่น้องรับงานผู้ใดสิอยากให้นักดนตรีมาช้าผู้ใดสิอยากให้นักร้องอยากให้นักแสดงมาช้า เขาก็อยากให้มาทันงานแต่ว่านักดนตรีเกิดเหตุสุดวิสัยอีหลีพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี้ผมเอาทีมนักดนตรีเพชรลำเพลินเรานี่ล่ะไปซอย เพราะว่ามันเป็นมื้อดีมันหานักดนตรีบ่ได้อีหลีนะพี่น้อง ถูกปรับ บ่แม่นน้อยบาทพี่น้อง แต่ว่าก็อดสาเอาล่ะมื้อนี้ก็มาถือกันขี้เหล้าก่อนสิเข้างานมาชนรถอีกไคแหน่แต่รถบ่เป็นหยังหลาย แต่ว่าก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปพี่น้อง ฟาดเคราะห์ไป ถือว่าเสียไปเท่าใดก็ให้ได้คืนมาหลายกว่าเก่า นะครับพี่น้อง มื้อนี้เบิดอารมณ์เลย เดี๋ยวนี้หน้าเวทีนี่พี่น้องเบิ่งห่าลางคนก็ลังเมียห่าลางคนก็อันนี้ เดี๋ยวนี้ก็กำลังรอรถเครื่องปั่นไฟคันใหม่เข้ามาพี่น้อง มันเลยขาดช่วง จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจหมอลำเพชรลำเพลินเด้อพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ มารบ่มีบารมีบ่เกิดเพิ่นว่า คันบ่มีมารนี่บารมีบ่เกิดแล้วตั่วพี่น้อง เอาถ้าชมไปครับพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้คลิปนี้ สิเป็นบรรยากาศภายในงานมื้อนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผู้เพิ่นน่าฟังถ้าฟังเบิ่งหมอลำเพชรลำเพลินเพิ่นก็นั่งใจจดใจจ่อ บรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้ก็คือรอเครื่องปั่นไฟมานะครับพี่น้อง กำลังสิเป็นเปลี่ยนเครื่องปั่นไฟอันใหม่ ขนาดอันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟแบบใหญ่ๆแบบไฟเหลือเฟือเดะนี่พี่น้องก็ยังอันนี้ ผมก็ยังงงอยู่